ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันไปวันนี้ผมใช้เป็นน้ำมันกากหมูนะทุกคนนิดนึงนะครับ แล้วก็ตามด้วย ตัวพริกแกงเรานะครับ จริงๆเพื่อนๆ จะไม่ใส่ตัว น้ำมันก็ได้นะครับ รวนพริกแกงของเราให้มันหอมเลยนะครับ แต่ผมเลือกใช้น้ำมันไปนิดนึงเพราะว่ามันก็ได้ไม่ติดกระทะนะครับ แล้วก็ จะเพิ่มความหอมให้ตัวแกงเรานะครับ เพื่อนๆใช้เป็นตัว น้ำมันพืชก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆมีนะครับรวนตัวพริกแกงของเราให้หอมเลยนะครับ เมนูนี้อยากบอกว่าง่ายอีกแล้วครับ ไว เพราะว่า ตัวเนื้อวันนี้ผมจะใช้เป็นตัว เครื่องในวัวนะครับ ที่เขาต้มมาเปื่อยแล้วนะทุกคน ใส่ตัว เครื่องในวัว ไปผัดกับตัวพริกแกงนะครับให้ส่งกลิ่นหอมนะทุกคน ใช้ไฟปานกลางนะครับไม่ต้องแรงมาก ค่อยๆรวนไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำแล้วก็ปรุงรสชาติกันเลยครับ ตอนนี้กลิ่นเครื่องแกงหอมมากทุกคน ต่อไปผมจะใส่ตัวน้ำเปล่าเลยนะครับ ใส่ให้ท่วมเลยทุกคน เดี๋ยวผมจะเคี่ยวไว้ประมาณ15 นาทีนะครับ ให้ตัวน้ำแกงเราเนี่ย กับตัว เนื้อที่เราใส่ไปเนี่ย มันจะได้ยุ่ยเพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้เราเคี่ยวผ่านไปแล้วประมาณ10 นาทีนะทุกคนจริงๆตัวเครื่องในวัวเนี่ยพี่แกก็ ต้มมาจนเปื่อยแล้วนะครับก็คือพร้อมทานได้เลย แต่เราจะมาเพิ่มความนุ่มมัน นะครับ ใช้เวลาเคี่ยวไปนิดนึงนะครับ พอเคี่ยวไปแล้วผมก็จะใส่ตัว กระชายนะทุกคน หมดแล้วครับ ใส่ตัวกระชายไปแล้วเราจะมาปรุงรสชาติกันนะครับ ผงปรุงรสนะครับ ประมาณ1ช้อนชานะครับ ซีอิ๊วขาวนะทุกคน เพิ่มความเค็มและความหอมด้วยน้ำปลานิดนึงนะครับ ปรุงแรกๆเพื่อนๆจะพึ่งไปใส่เยอะนะครับเดี๋ยวมันจะเค็มแล้วเราจะแก้ไม่ได้ แต่ส่วนความเผ็ดนี่ เพื่อนๆใส่ตามที่เราชอบนะครับ เมนูนี้เพื่อนๆอาจจะไม่ตัดน้ำตาลนะครับ แต่ผมขอใส่นิดนึงนะทุกคนกระชับรสชาตินะครับให้มันมีความนัวกลมกล่อมนะครับ ส่วนตัวน้ำเนี่ยเพื่อนๆชอบเยอะกว่านี้ก็ใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ที่ผมใส่เยอะไปเนี่ยเดี๋ยวเวลาเราเคี่ยวไปเรื่อยๆเนี่ย ตัวน้ำก็จะ ยุบลงมานะครับ วันนี้จะเป็นเมนูอารมณ์แบบแกงป่านะทุกคน ขอมีน้ำซดนิดๆนะครับ ก็ได้กินข้าวอร่อยครับขยำข้าวเนี่ยอร่อยมากครับ เราจะเคี่ยวต่ออีกประมาณ10นาทีนะครับ แล้วก็จะมาใส่ผักของเรากัน เราเคี่ยวไปประมาณ20นาทีนะทุกคนรวมทั้งหมดนะครับ ยิ่งใส่ตัวกระชายไปบอกเลยทุกคน กลิ่นหอมเพิ่มขึ้นมากนะครับ ตอนนี้น้ำมันเริ่มยุบลงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ชิมรสชาติกันนะทุกคน โห มีความนัวแล้วทุกคน ตอนปรุงที่แรกเหมือนจะปรุงไม่เยอะนะครับแต่เวลาเราเคี่ยวไปเนี่ยตัวน้ำมันจะแห้งนะครับ แล้วมันจะมีรสชาติเพิ่มขึ้นนะทุกคน ผมจะใส่ผักเลยนะครับ มะเขือนะครับ ก็คือหั่นชิ้นพอดีคำทุกคน เพื่อนๆชอบชิ้นประมาณไหนก็หั่นตามที่เราชอบเลยครับ มันก็เป็นผักที่เหลืออยู่ในตู้เย็นนะครับก็เลยมา มิก ทำเมนูอาหารนะครับ ตัวมะเขือเนี่ยเราหั่นแช่ตัว น้ำเกลือนะครับมันก็ จะไม่ดำนะทุกคน ต่อไปก็จะตามด้วย ถั่วฝักยาวแล้วก็จะมีพริกไทยอ่อนนิดนึงทุกคน สีมันอาจจะไม่ได้สวยเท่าไหร่นะครับเพราะว่า มันแช่มาหลายวันแช่ตู้เย็นมาหลายวันแล้วนะครับก็เลยเอา มาทำเมนูทานกันนะวันนี้ แต่สีน้ำแกงนี่บอกเลย เข้มข้นถึงใจแน่นอนครับ เดี๋ยวเราจะรอให้ตัวมะเขือกับตัวถั่วฝักยาวสุกนิดนึงนะครับ ตัวมะเขือกับตัวถั่วฝักยาว ผมจะเอาประมาณนี้ทุกคน กินแบบกรอบๆหน่อยนะครับ ไม่ต้องให้มันสุกมาก แต่เพื่อนๆทำให้ คนแก่ทานเนี่ย ให้ผักสุกกว่านี้นิดนึงก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตามด้วย พริกที่เราหั่นไว้เลยนะครับ ตอนนี้กลิ่นหอมมากทุกคน พริกแกงก็เผ็ดร้อนเยอะนะครับ เพิ่มตัว พริกไทยอ่อนออกไปอีกนิดนึงนะทุกคน ตอนที่แรกเหมือนน้ำจะเยอะนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆน้ำมันจะงวดนะครับ ปิดท้ายล่าสุดเลยนะครับ ใบมะกรูดทุกคน เพิ่มความหอมครับ ใส่ใบมะกรูดไปแล้วก็ปิดไฟนะทุกคน เราไปจัดเสิร์ฟใส่จานกันครับ กลิ่นหอมมากทุกคน วันนี้แกงป่าของเรา เนื้อก็ เคี่ยวมา 20 นาทีนะครับ จากที่เขาต้มเปื่อยมาแล้วทุกคน นะครับ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟใส่จานกันครับ เสร็จเรียบร้อยทุกคน สีสันหน้าตาจะออกมาประมาณนี้นะครับ เรียกว่าเมนูอะไรดี แกงป่าเครื่องในเนื้อนะครับ เป็นเครื่องในที่ เขาตุ๋นจนเปื่อยมาแล้วผมมาเคี่ยวต่อทุกคน แล้วก็มาแกง น้ำขลุกขลิกนะไม่ได้เยอะมาก แต่จะบอกว่ากลิ่นหอมมากครับ ยิ่งเราใส่กระชายไปด้วยแล้วก็ ตัวถั่วฝักยาวมะเขือพวกนี้ครับ พริกไทยอ่อนครับทุกคน เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันครับ อันดับแรก ลองตัวมะเขือกับถั่วฝักยาวเลยครับ ก่อนน้ำนิดนึงก่อน ตัวเครื่องในเนื้อ นุ่มมากครับ มะเขือหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ มันจะได้สุกง่ายทุกคน ส่วนเรื่องความกรอบเนี่ยเพื่อนๆชอบประมาณไหน ทำตามนั้นเลยนะครับ แต่ตัวผักเนี่ยผม ไม่ชอบให้มันแบบยุ่ยมากนะให้มีความกรอบนิดนึงก่อน เคี้ยวโดนพริกไทยอ่อนของเราเนี่ยกลิ่นมันหอมเพิ่มขึ้นครับ ขอซดน้ำแกงอีกหนึ่งทีนะครับ กลมกล่อมทุกคน คุ้มค่าการรอคอยมากครับ เดี๋ยวจะถามว่าใส่ไปทำไมพริกเราไม่กิน ใส่ไปมันจะเพิ่มความหอมนะครับ ตัวพริกเนี่ย แซ่บถึงใจมากทุกคน ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะครับ ที่ปรุงไม่ได้เยอะเลยนะครับ ก็มีแค่น้ำปลา ผงปรุงรสนิดนึงนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วผมจะตัดน้ำตาลไปหน่อยนึงนะครับ แต่เพื่อนๆแกงป่าเนี่ย เพื่อนๆไม่ใส่น้ำตาลก็ได้นะ เพราะว่าพวกผักเวลาเราเคี่ยวไป มันสุกเนี่ยมันก็จะมีความหวานอยู่แล้ว แต่ ผมเพิ่มน้ำตาลไปให้มันมีความกลมกล่อมนิดนึงนะครับ เดี๋ยววันนี้ต้องขอตัว ไปทานต่อนะครับ หิวข้าวมากทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ผมด้วยนะครับ แล้วมาเจอกัน กับคลิปเมนู ทำกับข้าวกินเองที่บ้านง่ายๆนะครับ นะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ